ไป คือมาเจอกันที่ห้องนะ เออครับ ไม่บอกก่อนจะได้ฝากของไป มีเลี้ยงเบียร์สามขวด
เขาตรงนี้เลยอ่ะ
คือเขาแข่งที่ไก่ไม่ได้ใช่ไหม
เออแต่มันไม่ถึงอะ
บอกวันนี้เอาโกโปรมา คือโกรธพี่เขามากเลยนะ เราไม่น่าอยู่ห้องข้างกันเลยนะ
มโนไปเอง
วันนี้ก็ระดับไม่เข้า
อากาศดี
กูจะกั้นในประตู
ไป airdrop
ได้ยินเสียงอะไร แต่ด้วยความที่ว่าไปไงก็เลยเอาข้อสอบไปอุตสาหการ
อืม มันเด่นใช่ ขอเป็นก๊อปโน่ได้ปะ
ล้วงก้นแก
กูไม่กล้าสบตาให้
จริงเมื่อกี้เขาบอกอยู่ว่าให้ล้วง
อุ้ยเปิดน้ำ เล่นเล่นได้แต่ใจเย็นนิดนึง
เขาบอกให้เปิดก็เปิดเลย
กลับไม่กลัวอะไรเลยนะ มันใกล้เกินไปที่จะถ่ายผู้ชายได้ แต่ตอนนี้ก็ไม่เห็นแล้วด้วย
นี่ตบตาพี่ หัวหัวใครไม่ใส่เป็นเป็นอะไรที่พยายาม
เออ มือมือแล้วอะพี่ขอโทษครับ
คือการหัวเราะกันทำไมบ้าง
อุ้ย
ย้อนอ่ะ
อุ้ยก็ดีนะคุณ
ทำไมดู น้องมอสหน้าตาดูแบบ ไม่ค่อยจะมั่นใจ
นางกลัว
น้องจะกลัวนะ
นางกลัว
ถ้าเป็น อีกได้ก็เหมือนกัน
นะก็เลย สั่งเข้าไปอีกสิ
ตัดมอสแป๊บ
ใครพูดนะ
สองคนกันมุ้งมิ้งอ่ะ
ตายแล้วโจ๊กไปนะ
จริงๆ อุ้ยอุ้ย แกล้งน้องดีไหมน้ำ นี่โอ้ยแกล้งน้องกินน้ำ
โดนด่าไม่เอา
ไม่ไว้ใจอยู่ สามทีก็ดีนะ
อ้าว หายไปวะ
รอด
ผมเลยวะ
อย่าเปิดแรง
ไม่ได้ทำไม่ได้ทำ เปิดน้ำหน่อยครับ
กลับ กลับเปิดน้ำหน่อยลูกเปิดน้ำ
นี่ไม่โดนเลย
ไม่เป็นไร
ยังอยู่ต่อ
ไม่มีที่ไป คือทุกคนไปอยู่ตรงจุดที่อันตรายมาก ตรงนู้นอะไปอยู่ตรงจุดที่อันตรายมากอะ
มึงมึงไม่อะไรอีกของเราอันตรายกว่า
กัปตันกัปตันกัปตัน กัปตัน
ให้มันแรง
กลับกลับ
หน้านุ่มมันเองเลย
กลับ กลับครับ
จะเปิดกระบอกแล้ว